สวัสดีจ้า ยายจาไมก้าพาม่วน มื้อนี้สิพาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อพี่น้องกับตาทอง ได้หยังตาทอง
สิไปคั่วบักสะดิ้ง สวัสดีครับ
ไป เอา
ล้างก่อนเด้อพี่น้อง
บ่
จั่งสิได้คั่ว
บักสะดิ้งยายซื้อมาเด้อจ้าเด้อนี่ เบิ่งบักสะดิ้งน้อย ยายซื้อมา คั่วกิน ยายซื้อสะดิ้งซื้อมา มันคืออีหลีด คืออีโปมเนาะสาวเนาะ สะดิ้งน้อย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อ้าว
กระทะแล้ว ก็สิซาวสะดิ้งใส่เด้อพี่น้อง
ซาวสะดิ้งที่ซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่อีโปมนั่นยายได้น้อยๆ ขัวอีโปมเมื่อวานนี้เรายายได้น้อยๆ ยายบ่ได้ซื้อได้ขายดอกเด้อจ้า ยายเอามาแช่ตู้เย็นไว้เถอะ หมกใส่หน่อไม้ ตัวนี้ยาย
หมู่มัน
ถ้าตื้มหมู่มันเทื่อสิได้
ได้น้อย
แต่ตัวนี้ยายซื้อเอามาเฮ็ดกิน 100 นะจ้านี่ ยายซื้อเอามาเฮ็ดทำกินกับตาทองทุกๆ คน เอาอันนี้ใส่แล้ว ตัวนี้ใบเตย
ซอยใบเตย ใส่
เอาใบเตย เอาใบเตยกับขิงไข่เด้อพี่น้อง ใบเตย
ตะไคร้
ตะไคร้สิ <laughs> เอาตะไคร้ เออ กดแล้วดิ ซอยแล้วแล้วเด้อพี่น้อง ซอยแล้วแล้ว ตาทองทำกิน
เอาใส่ถ้วยเด้อพี่น้อง
ใส่ถ้วย เอาตะไคร้
ใส่แล้วเด้อพี่น้อง
ตะไคร้กับใบเตย คั่ว มาเด้อพี่น้อง มาเอาเด้อ
ใส่ใบเตยกับตะไคร้ให้มันหอม
เฮ้ย หอม หอมห่วยๆ ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย เอารสดีมาใส่ติเฒ่า เออ ไป
เอารสดีก่อนเด้อพี่น้อง
<laughs> ทำอาหารกิน
ใส่ผงนัว
ใส่รสดีลงไป เฮ้ย เป็นตาแซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องมาเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดก็ยายก็สิกินกับตา มันแห้งมันแล้งก็โพด หาคนอีโปมก็บ่เห็นผัวอีโปม ได้อีโปม ได้อยู่ดอก พอป่นอยู่ มันได้น้อย <laughs> งามอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ย ควนหอยบ่หอย แนมเห็นบ่ล่ะพี่น้อง แนมเห็นบ่ มาตักเอามาเอาเด้อนี่ งามแท้พี่น้อง งามงาม เฒ่า
ตอกหัวหอม
จ๊ะเอ๋ โอ้ มันสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอามา อันนี้บัดนี้ สุกแล้ว เอามาใส่ถาดไว้
เด้อพี่น้อง
ถ้ากินกับข้าว โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเอาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเอาเด้อลูกหลานเอ้ย ตาทองสิคั่วบักพริกจิ้มเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไปจะตาทองวันหนึ่งว่าจะเฮ็ดหยัง ไปลักบิดบักพริกคั่ว เอามาจิ้มกินกับข้าว
เว้าบ่ม่วน เว้าแต่ซ้ำซี่
คั่วเฒ่าคั่ว
แม่น โอ้ย เว้าม่วนละแซ่บ
ไข่คูลงมาตาทองเหยียบ โอ้ย สิแม่นโง่
โง่ตัว ของขี้เถ้ามันถูกหมด
เจ็บบ่เฒ่า
เจ็บน้อยๆ บ่ได้เจ็บแฮง
จะได้ก็สู้กิน สู้เยี่ยมไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง หม่องฮกๆ หม่องนี้แหละ ฝางเฮือนใจนี่แหละ ตาทองเลี้ยงไก่ ไก่ก็มีสองสามโต
อ๋อ
จับแล้วก็ค่อยเดียว
แซ่บ แซ่บนะพี่น้อง
เอา
สอ
แซ่บบ่เฒ่า แซ่บบ่
แซ่บ บักสะดิ้งหน่อย แซ่บดี
เจ้าไปหาติบักสะดิ้งแหม
บ่เลย
ต้องเลี้ยงเลยเนาะ จั่งได้กิน หาเกาพริกตำ
ตัวน้อยๆ นี่คันไปจับ ก็วินตาไปเลยเนาะพี่น้อง เพื่อสิคุบได้แต่ละตัว
มันบ่มีเด้อ
มีอยู่ ว่ามันตัวน้อย
สะดิ้งนะ ในเงินไฮ่เงินนานะ
จ้า
จักแม่นบ่แม่น กระเทียมลงไป ตำ ตำ ตำ
จิ้ม
หอมบักพริกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ หอมหอม เอาตำ
กลัวบักสะดิ้งมันเค็มเลยครับว่า
เอาเลยเฒ่า สุก อันนี้ตำ ตำ เฒ่าตำ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาในยาย มากินในยายเด้อ
ตำ
มื้อนี้บ่ได้ไปทางใด
เนาะพี่น้อง
ไปหาอีโปมกะบ่เห็นฮอดฝวยติเฒ่า
ฝวยมันบ่มี
หาได้พอได้กินได้อยากเด้อพี่น้องเด้อ เออ ได้อยู่ราคาอันนี้นั่นแหละ ที่ยายว่าต้นคลิปนั่นแหละ อย่าเบื่อยายเด้อ เบิ่งยายกินเลย เอามา เอามา หาถ้วยหาหยังมาโกยก็บ่หามา โอ๊ย
หากว่าโกยใส่บักพริก
พอ พอแล้ว แหลกแล้ว
แหลกแล้ว
ก็ไปจิ้ม เออ แซ่บนะเฒ่า
แซ่บเนาะ
ได้เรื่อยๆ ตีข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ
บักพริกแซ่บจังได๋แซ่บเนาะนี่เนาะ อยากแต่เผ็ดเอาแล้วเนาะพี่น้อง ยายเราว่าบักพริกแซ่บเราว่า
แซ่บตัว
ตาก็อยากแต่เผ็ดแล้วล่ะ
ใส่
ปลาใส่แล้วเด้อพี่น้อง จักหน่อย พอแล้วล่ะพี่น้อง
อู้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
ยายก็แบ่ง
ยายสิกินบ่หมดดอก สิแบ่งให้พี่ให้น้อง แบ่งให้สาวจอกสาวเจย แบ่งให้ทุกคนทุกคน มาเด้อ มาเอาเด้อ เออ แบ่ง กินบ่หมดดอก หลายโพด มาเด้อ ลูกหลานมาเอาเด้อ ลูกหลาน แบ่งให้สาวเจยก่อน ไปโขกได้บุ
กินข้าวเด้อพี่น้อง ปลาใส่เลยได้นี่
ไปรวดเร็ว แบ่งให้ทุกคนทุกคน หัด หัด เอาหัด
ตาบุญหัด
หัดเอาวางไว้ มาเด้อพี่น้องแถวนี้
ทุกตำแหน่ง ทุกที่ละ
มา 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 มาเด้อ มาเด้อ กินข้าว กับบักสะดิ้ง กับบักพริกอ่อน
แซ่บ
แซ่บแซ่บ อุ้ย มา มา มาเด้อ มากินกับตากับยาย
นี่เว้ย ยายเอาอิ่มเนาะ เอาหลายเอาน้อย เรื่องอะไรมันติดมือ สินอกให้นอกขึ้นมาก็กากซ่าจังซี่นะ นอกนี่เลยนะ โอ้ย นอก นอก เนาะ ผมว่าป้านี่มันก็ตกตาปวด
คือบ่เอาถุงกระชอน
มันติดมือก็มันสนาจังซี่
มา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานมาเด้อ แจ่วกับสะดิ้ง ยายนี่เลือดเตะของโก้ มันบ่แข็งดอก มันอ่อนดี แซ่บ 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 เยี่ยมพี่น้อง เยี่ยม มาเร็ว มาเร็ว แซ่บอีหลีพี่น้อง กินบ่ปากบ่เก่ง
บักสะดิ้งเน็ตแล้ว
มันยากวะ มา มา พี่น้องมา เออ มากินนี่แหละ ได้ทุกคนทุกคนมาเยอะ แฟนคลับทุกคน เจ้ย ลูกวีด เรียบฮ้อน
แต่จะเลียมือเลยเนาะพี่น้อง
เอาเขาอีกว่าท้าเท้า อิ่มมันติ
พอแล้วพี่น้อง
กินของหลานซื่อๆ เด้ หลาน บ่แม่นเด้ บ่แม่นเด้หลานดอก หลานกินบ่ อันนี้ ป้อนหลานกินบ่หมดก็เลยกินไก่ พี่น้องเอ้ย แต่ยายกินอ่างเพื่อคนนี้เลยกินอิ่มแล้ว เมื่อแล้วเหลือแต่ตาทอง ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดคอมเมนต์นำด้วยจ้าเด้อ ที่ให้กำลังใจยายเสมอมา ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อจ้าเด้อ รักนะ จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย